ที่สุขุมสุขคนนี้เดี๋ยวจะรับค่ะสู่สองสาวแค่พี่น้องมาเนี่ยเมื่อพูนาหัวยังเตือนขึ้นมาเนาะเออเมื่อคืนนี้ไม่ได้อาบน้ำพี่น้องเลย กินกันจนฮอทดอกนะพี่น้องนี่ ก็บ่ดอกดอกแต่ว่าสักแค่ก็บ่ได้อาบมันสีหนาวๆนะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น อ่าเก๊กขนมปังอันนี้ก็สิเป็นแป้งทอดกรอบนะอ่ะสักแค่ก็สิมาทอดไปจังหันกันเลยนะพี่น้องเรียกมาเบิ่งกันเลยแค่ขำเพชรจังหันนะพี่น้อง กำลังเอาออกจากตู้เย็นเอื่อยมึง สแค่สีถอดไปจังหัน ล้างก็พี่น้องสแค่ถอกแป้งโอ้โหแป้งเต็มมือ อ่าไปจังหันสแค่มักเองเนาะพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้องอ่าสแค่ใส่ รสดีลงไปนะพี่น้องเนาะ ใส่รสดีโอเคพี่น้องรสดีประมาณนี้เนาะก็ คือสิบ่เค็มปานใดดอกอ่าปิ้งนัวพี่น้อง ใส่ปิ้งนัวลงไปเลยอ่าเพราะว่า อ่าตามด้วย ตามด้วยน้ำมันหอยจ้า ใส่ไปเลย โอ้ยเค็มมาจากน้องสูตรสักแขนเนาะ <laughs> สักแขนใส่ขนมลายไหมพี่น้องอ่ะ กากานะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเอ่อ ซดเนี่ยนี่อาจสิบ่แสบคือแบบเป็นขวดจังซี่พี่น้องโอ้ยบ่แม่นขวดเป็นหูบคอนแสบพี่น้องหูแม่ขวดฮะ คืออยู่ไทยเขาจะกินนะ อ่าสแค่ก็มามักกันเลยพี่น้อง แค่แน่ดอกหนองมันใหญ่นะมันมันโหนมันบ่ขาวทางไหนมันนะ แล้วแขกก็เป็นวัดพี่น้องเอ้ย นางกุ้งยังทันตื่นอยู่ คืนนี้บ่นอนพี่น้องเอ้ยจืนจืนอยู่หัวยิ้มอยู่หมดคืนแล้วก็ จืนหมู่ หมู่ลายเพิ่นจืน แล้วเพิ่นย่านตอนเขาดับไฟแล้วยินบ่พี่น้องเสียงเพิ่นหายในคลิปนะ อ่าสักแขกก็เอามาเพิ่มอีกซองพี่น้องเพราะว่าเพื่อเอื้อยเพิ่นเอามากินอยู่เหือเนาะ เอื้อยเพิ่นเป็นรอยพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี่อดบ่ได้พี่น้องเอ้ยอดบ่ได้กินกายแห้งพิษเด้นี่ เป็นรอยเป็นหมื่นเนาะ อืม เป็นตาเสียไปรีพี่น้องนี่สักแค่มาก
โว้ผู้ใดให้กระตาเนี่ยนะ
เดี๋ยวตาเป็นน่ะ
เค้กคุณสา
ใส่รสดีอีกหน่อยนึง ทำไมอีเมียบ่เห็นมาจากนี่ เดี๋ยวสักแค่ไก่สีหยอดน้ำใส่เนาะน้ำธรรมดาเฮาเอื่อยแล้ววะ เดี๋ยวสักแค่กะสีข้นก่อนพี่น้อง สิมาข้นกันเลย อันนี้ก็สิเป็นแป้งแป้งทอดกรอบเนาะจ้ะเนาะ
เขาบริษัทสิกันเลยสมนะ
บ่ค่ะมาจุ่มอ่ะมาสุบอ่ะอ่ะ
เพราะว่าถ้าเขาสาวใส่
อืมสุบอ่ะ ใส่เอ็ดเหนียวไป โอ้หนามหลงอ่ะ โอ้โหพี่น้องเอ้ยสักแค่ใส่น้ำลอยเลยพี่น้อง <laughs> น้ำลอยเสียงหัว อ้าวว่าเป็นยังมันก็ได้อยู่เนาะเข้มข้นอยู่อ่ะ เออประมาณนี้แหละ ตอนนี้หม้อของข้าก็เดือดเลยพี่น้อง เดี๋ยวสักแค่ก็สิเอา มาสุบกันเลยเนาะอ่ะสักแค่ก็บ่ค่อยเฮ็ดได้พี่น้องนี่ อ่าขออนุญาตใส่มือสักแค่ล้างมือดีแล้วล่ะพี่น้อง โอ้ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าวคุก <laughs> คุก คุกคุกคุกให้เข้ากัน เออป้าไปก่อนพี่น้องวันนี้จังอารมณ์พร้อมกันเนาะ <coughs> แล้วก็มาคุกคุกคุก แล้วก็มาคุกเกล็ดขนมปัง
ไอ้บอสตาเอาตัวนี้เกินนี้บ่ มันบ่หก
บริตัง น้ำมันมันหอนเลย ใส่แล้ววะเนี่ย เดี๋ยวสักแค่ก็มาเทียมสักไข่ อ่าโคกจะสิไปเรื่อยๆจนอ่าเมดนี่เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสูสักแค่ว่าสิเป็นแน่ได้สิแสบคือว่าถุงบ่ว่าถุงมันแท้แสบเนาะคนน่ะมันคือนี่ แสบเนาะ เล็กน้อยมันก็ว่าแสบอีหลีแล้วเล็กน้อยก็บอกว่าเฮ็ดขายติว่าสิซื้อเนาะอันละพันพี่น้องเอ้ยซะ <laughs> ถ้าสักแค่เป็นแม่ค้านี่พอดีบ่เหลืออีหยังเหลือแต่รอยยิ้ม
ต้องหาผักนี้
เออถ้าสองอันหาพันแมนอยู่ขั้นอันละพันนี่บ่ได้เนาะเพราะว่าทงหนึ่งค่ะมันมี ได้มีสิบปลายอันเท่านั้น มันมันหนองใหญ่เนาะ มันก็เป็นกิโลเด้ สามโลทงทงละโล คุกไปคุกมาคุกไปคุกมาเฮ้อ อีกคนไปสะ
ในร้ายว่ากองหา ท้องผ่อนและแยกท้อง
นี่สักแค่ถอกันไปนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้ำมันเก่านะพี่น้องมันก็เลยอาจดำๆนี่ นี่ไก่ของหักอะไก่ที่ซุปกับพี่น้องเพราะว่าน้ำมันมันบดถ่วมเนาะ อืมกินมันออกมาหอมหอมพี่น้องอันนี้ก็สิเอาไปจังหันแล้วก็แบ่งกินน้ำเนาะ
ตำบักทั่วนี่
เออ
ไปก็ไปอันนี้แล้วเราก็มา
มันตั้งออกแล้วพี่น้อง สุกคักเลยเนาะ สิว่าฮะ หากูบากินแกออกมา <laughs> เลือดเต็มอยู่บ่ได้เด้อ ไปหาป้าแล้วก็เอาเอาไปกำลังเดือน นี่
แต่กินไปใจ
น้ำมันมันหย่อยก็ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งพะยาง โอเค
สวัสดี
ยางกระแยกกระแยกอยู่นะ จะได้ออกจากไฟมาสมาเป็นเนี่ยนะ
กินของเพชรพี่น้อง
นั่นเป็นยัง จะกินอีหยัง
กินแม่ก็สอน
โอ้ไปกินไม่กระสอนพี่น้องวันนี้แต่แต่กินไม่กระสอนมากก็อันนี้บ่ยางเป็นสิ
ไปย่างแค่ไหน
ได้ยินข่าวว่าหลบบ่
ลองเธอนึง
โอ้ยหลบ <laughs> แม่มากเออเออแม่ลูกอ่อนเพิ่นหลอม
บ่ บ่มีแห้งขืนข้างใน
บ่มีแห้งขึ้นขันไดดีแต่บ่เตาขันไดเนาะ ระวังนะเว้ย กินแมงกะสอนเพราะว่าแมงกะสอนนี่มันอยากเผ็ดเด้อพี่น้อง ก็ยังว่า แหงสิบ่ทันเนาะเพราะว่าสักแค่ว่าสิไปใส่บาตรก็เลย เอาไปใส่บาตรอิหยังไปจังหันเนาะว่าสิไปก็เลยเออให้แม่ไปซะพี่น้องสักแค่บ่ได้ไปดอก
บ่ทันละเอียดขอเข้ามาบ่ท้องท้อง
เออ แจกมาของวันที่สิบห้าเลยพี่น้องเดซักแค่เสือเขียนมื้อนี้เขียดเข้าบ่ได้พี่น้อง นี่ ได้เขียดเท่านี้ เอาสีสุกๆพี่น้องยามบ่สุก น้องสักแค่ก็เก็บไปจังหันเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดก็หกหน่องพี่น้อง อันนี้น้ำจิ้ม อ่าเดี๋ยวสักแค่กะเสียมาสิมต่อต่อเอาไว้เนาะเอาไว้กับต่อบ่เป็นตา นี่ เก็บใส่ได้มา นี่ ตัวสักแค่เหลือกไว้นะ เหลือกไว้ต่อแป้งมันบ่เข้ากันมันบ่งามบ่หยังเนาะ อ่าสักแค่กะสิมาลองจิ้มน้ำจิ้มกันเลยพี่น้องเมื่อคืนเนี่ยบ่ได้กินพ่อน้องบ่ได้กินข้าวเลยพี่น้อง สักแค่ก็สิมากิน มามามาพี่น้องกินลองซิเบิ่งคนเดียวก่อนเนาะเมื่อคืนเนี่ยบ่ได้กินข้าวพี่น้องว่าแซ่บบ่สักแค่เฮ็ดเนาะ
มามามาพี่น้อง มื้อนี้สะแขกสิมากินข้าวมื้อคืนนี้บ่ได้กินบ่ได้กินเท่าน้อง <laughs> เพราะว่าคนหลายแล้วก็มันก็บ่พอกันกิน สะแขกก็สิมาซีมันสะแขกถอดเนาะ มื้อคืนนี้ลองซีมันเข้ามาทงมาไปใส่เนาะให้มันถอดเนาะอืม อืม แซ่บ <laughs> มาเด้อพี่น้องอันนี้กินข้าว เช้าๆเลย
สบายดีสวัสดีพี่น้อง อ่า ตอนนี้เนาะเป็นเวลาสามโมงแล้วสักแค่กระตากเขียดแหงบางว่าแหงบางก็เพียงเนาะเนาะสักแค่มาแต่เห็นสามมาประมาณนี้เนาะ สักแค่ก็สิไปขายเขียนแหงพี่น้อง อืมเพราะว่าให้เขียนแหงขายมื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ร้ายปานใดพี่น้องนี่แล้วก็สักแค่ซื้องูเนาะ ซื้องูแล้วสักแค่สิมาเบิ่ง โลละสี่สิบบาทพี่น้องค่ะเป็นเงินไทยเนาะ โลละสี่สิบบาทเป็นเงินไทยเนาะ อ๋อที่ถูก สแค่กะ ตอนแรกว่าที่ซื้อไว้ให้ แม่เขามาทุ่งเพิ่นอยากกินเนาะพอมาทุ่งวันนี้เพิ่นว่าถามว่าเพิ่นบ่ได้มาไว้นะเพิ่นบ่ให้เก็บไว้แล้วมันสิบ่แสบคือแบบตอนสดๆมันเนาะแต่แค่ก็สิเอาไปขายเพราะว่าบ่มีไผกินพี่น้อง มื้อนี้ก็แต่งสุดใส่สุดเอื้อยเต็มที่เต็มยศเลยพี่น้องเฮ้ยใส่ทั้งสองเอื้อย <laughs> แล้วก็ใส่เสือเนาะ มื้อนี้ค่าให้ขายเฮงๆรวยๆพี่น้องโบเฮงๆปังๆให้ขายได้เนาะขายกระเป๋าเอื้อยพี่น้อง มันเต็มที่เต็มสุดเลย อ่ะบ่ว่าหลายจะแค่เก็บเขียดนี่กล้องเขียดจะแค่กันมีพี่น้อง จะแค่ก็สิเก็บใส่กระตา